อยากธุรกิจพุ่งบารมีเต็ม ลองสร้างบุญใหญ่ด้วยการถวายผ้าไตรจีวรดูสักครั้ง ผ้าไตรจีวรเปรียบเหมือนธงชัยพระอรหันต์ การถวายผ้าเพื่อปกปิดกายพระสงฆ์คือการให้ความสวยงามและความอบอุ่น ผลบุญนี้จะสะท้อนกลับมาให้ผู้ถวาย 1. ทำธุรกิจอะไรก็ราบรื่น ปัญหาร้อนรุ่มจะกลายเป็นเย็นสบาย 2. มีสง่าราศีเป็นที่เกรงอกเกรงใจของลูกน้องและบริวาร 3. ไม่ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มและปัจจัยในการใช้ชีวิต ใครที่รู้สึกตัวเล็ก ขาดคนมองเห็น หรือขาดคนอุปถัมภ์ให้หาโอกาสถวายผ้าไตรอย่างน้อยหนึ่งชุดในชีวิต ผ้าที่ห่มกายพระจะกลายเป็นเกราะทองคำที่ห่อหุ้มความสำเร็จของคุณตลอดไป